มันได้ป้อนน้องก้างป้อนก้างสินะ เสียมือกันจ้าเสียมือช้างเลยลูก
ใส่มือช้างลูก
เสียมือช้าง เอาหนูป้อนเลยหนูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เออป้อนเลย
ข้าวหอมจะกลัวอะไรข้าวหอมเคยจับแล้วเคยกอดด้วย เคยขึ้นด้วย
ป้อนบ่ป้อนบ่20 บาทเอา
เดี๋ยวพี่หอมให้ก่อน ทำไมเขาตัวใหญ่จัง
วันนี้พี่ช้าง มาแต่เช้าเลย
โชคดีเลย
น้องส้มน้องส้ม
น้องส้มนะ
อ่ะ
ข้าวหอมเก่งเลยข้าวหอม
แมวเขาหอมเก่งมากเลย อ่ะ ว่าเอาเงินไปให้ช้าง
อันนี้ครับจับ เอาให้ช้าง
อยากให้อีก
เอาให้ช้างเลย
ให้ช้างเก็บเลย
หมดแล้วโอเคไปเอาตังค์ในกระปุกไป
มือออกมือออก
โอ้
แน่เอายา
ขอบคุณจ้าแล้วจ้า
ไป เอา bye bye หน่อยแล้ว bye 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 พี่ช้างหน่อยเด้อ
อยากให้อีกข้าวหอมอยากให้อีกอ่ะ
เอาปกป้องยืนสิ
เอาไปป้อนเมื่อกี้
หันหน้ามาไม่จะถ่ายรูปให้ไม่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เอาอยากให้อีกโอ้อยากให้อีกนี่เอง อ่ะป้อนป้อน
ปกป้องหันหน้ามาอย่าสูง
แยงนี่ก็ไม่น่ารักเลยเนาะแยงมันอยู่ ถ่ายรูปไม่สวยนะ
แห้งอะไรก็เพิ่งตื่น
หันหน้ามาตรงนี้ หันหน้ามาตรงนี้ถ่ายรูปหนึ่งสอง
ช้างอยู่ไหนมันตื่นมาถึงเร็วแท้นี่
ยิ้มหวาน
มองหากล้องสิมองมาทำไมหายาย
นะ
อ่ะกลับไปดูการ์ตูน
จะรอเอากินเยอะๆไง
เยอะๆเลยก็หอมมาเยอะเลย
เอาทั้งหมดเลยลูกเอาให้ทั้งหมดเลย
อ่ะจับมือช้างด้วยค่ะลูก
จับเลยจับเลย
เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้นะโอเค